สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์หำใหญ่นะครับเซิร์ฟเวอร์หำใหญ่เนี่ยจะมีโปรโมชั่นประมาณนี้เลย ก็เริ่มต้นที่เซตห้าสิบนะครับไปจนถึงเซตสามร้อยเลยนะครับส่วนตัวละครนะครับก็จะมีตัวหนึ่งร้อยห้าสิบไปจนถึงตัวห้าร้อยเลยนะครับเอ้ยมีสองตัวด้วยกันเนาะพูดผิดพูดผิด แล้วก็ผมขอชี้แจงนะครับว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยคือเพิ่งเปิดเลยนะแบบ เพิ่งเปิดให้ผมเล่นเลยอ่ะแบบเพิ่งเปิดจริงๆเลยนะก็ ผมอาจจะฟาร์มให้ดูแล้วก็บอกรายละเอียดนะครับแล้วก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งกับแอดมินเนาะประมาณนี้แบบไม่ได้มีบวกนัวๆนะครับไว้ว่ามีคนเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาใหม่อีกรอบเนาะประมาณนี้ละกันแล้วก็ในส่วนของของ craft นะครับก็จะมีประมาณนี้ ก็มีตั้งแต่ตัวละครนะครับไปจนถึง เซต craft ที่ดีที่สุดนะครับก็จำกัดเซตด้วยเนาะ แล้วก็ในส่วนของของฟาร์มนะครับไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับก็จะมีตั้งแต่ระดับง่ายแล้วก็จะไปถึงระดับยากเลยนะครับระดับยากเนี่ยจะเทียบเท่าพวกหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะเออสายฟรีนะอยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่สมัครใหม่นะครับก็จะได้เป็นเซตห้าสิบอันนี้จะเป็นห้าสิบเก่าปะ ไม่มั่นใจเพราะมันคนละเซตกับห้าสิบใหม่นะครับประมาณนี้แล้วก็ได้ตัวละครไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มให้ดูกันก่อนแล้วก็แล้วก็ลิ้นพันด้วยดีแล้วก็เราจะไปหนึ่งหนึ่งกับแอดมินให้ดูนะครับไปเป็นระดับไปนะครับ ใครมาไวก็ได้ไวอ่ะเนี่ยพวกตัวละครโอ้โหเฮียร้อยห้าสิบตัว แป๊บเดียว แต่ของค้าไม่ยากปะ ขอดูแป๊บนะ บิตคอยอันนี้เซตอะไรอ่ะ ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้เซตอะไรวะ เป็นฟาร์ม ปืนสวยว่ะ ปืนสวยจริง นี่เป็นเซตฟาร์ม เก้าห้าเก้าเก้าไอ้เหี้ยโคตรต่าง นี่ปืนอะไรหกสิบ แต่โซโล่เนี่ยน่าจะถึงเก้าห้านี่วะไอ้เหี้ย อ่ะ อาร์ จี บี อ่ะ เก้าห้าเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นก่อน ตัวอื่น เหมือนไอ้พวกไอ้นี่ก็ drop ยากอยู่นะ แต่บอสมันเยอะนะครับ หลายเมืองจัดอะ แคมป์ซิตี้ฟาร์ม เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแนวซองเนาะ หกสิบ นี่ถึงเท่าไหร่ เก้าห้า เนี่ยบอสมันเกิดเรื่อยๆเลยอะ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะมี บอสแบบ เอ็ม วี พี เอ วี พี หรือเปล่านะครับ ไม่มั่นใจว่ะยังไม่เห็นเลยนะ เนี่ยโตะ อุ้ยเก้าเจ็ด ของดี เอาเก้าเจ็ดอีกแล้ว หกสิบ ตัวอะไรคุ้นๆ เก้าสี่ ของไม่ค่อยดีนะครับ ไอรอนแมน อ่า พื้นนี้แล้วกัน หกสิบ แต่หัวไอเนี้ยดีนะครับ เขาเรียกว่าหัวอะไรนะ นี่แปลว่านี่ก็เก้าเจ็ดเหมือนกัน น่าจะเทียบเท่าร้อยห้าสิบป่ะ นี่เก้าเจ็ดเห็นไหม เอ่อ อะไรวะ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ มันชื่อตัวอะไรวะ One for all all for one อะไรสักอย่างเนี่ยแหละลืมละ ไม่มีนะ ลองไปที่อื่นดูนะครับ ลองไปเมืองซิตี้ดูแล้วกัน วันนี้ก็ยาวๆนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยนะครับ เพิ่งเปิดให้ผมเล่นเลยนะครับ ยาวๆไป ยาวๆไป น่าจะมีบอส เอ็ม วี พี บ้างนะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าจะมีหรือเปล่า แต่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  อย่านอนขี้เกียจไอ้หนุ่ม ทำงานได้แล้ว อุ้ย เมืองนี้เยอะนะครับ เมืองซิตี้นะ จำไว้นะ เก้าเจ็ดหาง่ายมากนะ เนี่ยเราได้บัตรแล้วนะครับ ไพ่แดง แต่ว่าผมลงคลิปนี้แอดมินน่าจะปรับเป็นพวกกระเป๋าอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ากระเป๋ามันไม่มีให้ซื้อเหมือนกันนะเห็นปะ มันเป็นกระเป๋าเด็กใหม่อะ เนี่ยกระเป๋าเด็กใหม่เหมือนกันนะครับ ช่องมันอาจจะยังบั๊กอยู่เนาะ เซตนี้เป็นไร เก้าห้า แต่อันนั้นเนี่ยควรเก็บนะครับ ทิ้งแล้วกันเนาะ แต่มัน มัน มันต้องควรเก็บนะครับ เก้าเจ็ด เนี่ย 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 ได้อีกแล้วนะ ผมจะไปเก็บพวกไพ่เอานะ ปืน เฮ้ย หกสิบ ผมอยากได้ปืนในนี้บ้างอะ หกสิบ ไอ้ปืนของไอเซต ไอเนี่ย one for all เนี่ย all for one เนี่ย ไม่มีเลยว่ะ ได้แต่ตัวหัวนะครับ บิตคอยน์ ไพ่แดง ต้องใช้อะไรบ้างวะ ไพ่แดงสิบห้า ไพ่คิงสิบห้า โอ้เยอะอยู่นะ แล้วดูจากการ drop อะ ไอ้ที่ไม่ drop เลยอะ แต่บอสมันเยอะอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วง แต่ฟาร์มยาวๆอะ หกสิบ หกสิบ โซโล เอ้ย ที่นี่ไม่ค่อยเห็น ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยเห็น อุ้ย เก้าแปดนี่ เห็นปะ นี่ไง ฟาร์มได้เก้าแปดแล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะ แบบสองเมืองเองอะ แล้วบอสอย่างเยอะอะ นี่ได้สองใบเลยไพ่ดำไปต่อ ว่าอะไรแปลกๆอ่ะแม่งของดีหมดอ่ะ แต่บอสมันอาจจะไม่ได้เปาะขนาดนี้นะ อันนี้ผมใช้เป็นของดีฟาร์มนะครับ นี่ไงไพ่มาอีกแล้ว ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ อยากลอง เอ้ยไปไหนครับขอดูไปนี่กัน สิบ มันเป็นแนวซองเลยนะ แบบ แนวซองแบบ ใช่เลยอะ โอเค ก็เดี๋ยวเราลองไปยิงกันนะครับ ว่าเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะ ผมจะหนึ่งหนึ่งให้ดูนะครับ ไป
One hour later.
ไปนะครับ มาหนึ่งหนึ่งกัน ตั้งแต่เซตห้าสิบเลยแล้วกัน จนถึงเซตแบบโหดๆเลยนะครับ ไม่ต้องอ่อนให้ ไม่ต้องอ่อนให้ เอาเล่นเล่นดีๆเลยครับ เอ่อ เวลาแบบตามเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่อยากให้ ถ้าเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ผมไม่อยากให้อ่อนให้มากเลยนะ อยากให้เล่นดีๆอ่ะ กูรู้รู้เลยอะว่าอ่อนให้กูนะไอ้เหี้ยเอ้ยเออเพิ่งตื่นเท่านั้นแหละ มาดิ เหมือนเซิร์ฟนี้ไม่ต้อง re-max ว่ะ มามาเดี๋ยวผมตายรอบนี้ผมจะไปเปลี่ยน macro นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการบวกก็ เอ่อ มันไม่ได้เป็นปืนแบบรัวแบบลากหัวนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบ เซิร์ฟไหนดีวะ คล้ายๆระฆังปะ ประมาณนั้นนะครับ ระฆังนะ ที่ไม่ใช่แบบ มันเป็นระฆังอะ ระฆังแท้อะ นึกออกใช่ไหม เอ๋เนาะ เซิร์ฟต้องใช้ mag ปะวะ ต้องใช้นะครับ อ๋อ เป็นเซตอื่นแทนมา เหมือนเซิร์ฟจะเป็นแนวซองอย่างเดียวเลยปะ เออ เพิ่งสังเกตนะครับ แนวซองหมดเลยนี่หว่า ไม่ต้องอ่อนให้ผมนะ เหมือนแนวระฆังเลยวะเนี่ย เอ๊ะแอดมินเขาอ่อนให้กูปะเนี่ยไอสัตว์แปลกๆนะ ไม่มันเนี่ยผมผมไม่อยากให้อ่อนให้มากๆเลยนะ อยากให้เล่นเต็มที่อะแล้วผมจะฮึดไง แบบ ผมจะรู้สึกแบบสู้ตายอะเฮียโหดเท่าไหนก็มาเหอะอะไรเงี้ย อะดรีนาลีนมันพุ่งอะ ถ้าแบบอ่อนให้เงี้ยผมก็จะอ่อนตามนะครับ มาต่อไปเป็นเซตสามร้อยแล้วกัน มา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 ขวาซ้ายได้หมด อ่า ลากไปข้างในเดี๋ยวไป เออ มันต้องอย่างนี้ดิ แบบมีจุก มีจัก มีจักอ่ะ ต้องมีจุกบ้าง เออ ไม่ใช่ยืนวัด ผมว่าโคตรไม่ชอบเลยแบบอ่อนให้อะนะ ถ้าเซิร์ฟไหนจ้างผมอยากให้มั่นใจในฝีมือผมอะ ผมว่าถ้าผมไม่ปั๊มยารีแม็กอะ ผมชนะแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ ก็มันผมไม่ไม่แนะนำว่ะในการปั๊มยารีแม็กอะสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ไม่ค่อยแนะนำว่ะ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบว่ะนะ แล้วแต่คนจริงๆ ไหนมีเซตไหนมาอีกไหม ลองดูซิ แอดมินจะได้เซตไหนอีก เป็นเซตคาร์บนะครับ หรือเป็นปืนเทพนั่นเอง ว่ะ เซิร์ฟแม่งเป็นแนวซองแบบ ชัดๆเลยอะ อ่า เก็บเก็บเก็บ กระเป๋าเต็ม เหมือนแอดมินต้องแก้กระเป๋านิดนึงนะครับ กระเป๋ามัน กูยิงขาได้มั้งเนี่ย อ่ะ กูยิงขา กูยิงขา <laughs> เหมือนจะยิงเข้าแบบสามเลยนะครับ ก็ จะถึกๆหน่อย เออ ผมอยากเปลี่ยนมาโครว่ามันจะต่างกันไหมนะ มา มา ผมจะมาดูนะว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น แบบยิง ยิงไม่รีแม็กอาจจะเป็นไงนะ มาโค เอ้า <laughs> แอดมินหนอนให้กูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ผมว่าสนุกนะ ไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกว่าถ้าเล่นโซนไม่หนุกว่ะ ผมไม่ได้อวยแล้ว เห็นผมอวยเซิร์ฟไหนอะบอกได้เลย ไอสัตว์สรุปทุกเซิร์ฟ What the fuck ขอเซตนี้ใหม่อีกสักรอบได้ไหมแอดมิน ผมขอไปแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไป เอ้ย ผมน่าจะฟาร์มให้ดูแล้วก็ใครที่ชอบเล่นนะครับ ก็ลองมาโหลดเล่นกันได้นะครับ ถ้าคนเยอะจริงๆเนี่ย แอดมินน่าจะจ้างอีกรอบนะครับ โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย